กินกับไข่นึ่งไข่ข้าวบ้านเรา นี่นะคะ แล้วก็สลัดแก้วจ้า หิวตำมะละกอไม่ตำแต่กินตำหมากต้อง หรือตำกระท้อนตำกระท้อนค่ะตำกระท้อนใส่เส้น คลิปนี้นะคะ อืม อืม จะเล่าให้ฟังค่ะ ด้วยไหมเนาะนี่ค่ะ จะหาว่าไม่เชื่อนี่ อืม อืม จะบอกว่าดูด้วย อืม อืม มาค่ะมาค่ะ คลิปนี้ค่ะตำเองค่ะตำเอง กินเองอืม ขนมจีนหรือเส้นข้าวปุ้น โอ้ย สุดยอดสุดยอด อยาก อยากกินหลายค่ะ มีใครอยากกิน มาค่ะมาค่ะ คลิปนี้ค่ะตำเองค่ะตำเอง กินเองลืมบอกลืมบอกอืม อืม ชวนกินชวนหิวตำกระท้อน ใส่ขนมจีน ใส่ปู แล้วก็เป็นไหมเนาะอืม อืม อืมค่ะคลิปนี้บ๊ายบายกินกับไข่นึ่งไข่ข้าวบ้านเรา นี่นะคะ แล้วก็สลัดแก้วจ้า หิว อืม ด้วยไหมเนาะ นี่ค่ะจะหาว่าไม่เชื่อนี่ อืม กิน กับไข่นึ่งไข่ข้าวบ้านเรา นี่ นะคะแล้วก็สลัดแก้วจ้า หิว ใส่ปูด้วยสิ ใส่ปูด้วยสิเป็นการกินแล้วอิ่มไปเลยในตัวค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะบอกไข่ข้าวกินด้วย อร่อยมาก อืม ก็เลยเอามาตำ สุดยอดมากเลย ก็เลยมาตำค่ะ ร่วงลงมาลูกนึง คลิปนี้นะคะ ปูด้วยอืม อืม ด้วยไหมเนาะ นี่ค่ะจะหาว่าไม่เชื่อนี่ อืม ด้วยไหมเนาะ นี่ค่ะจะหาว่าไม่เชื่อนี่ อืม อร่อยมาก อืม ใส่ปูด้วยสิ อืม อร่อยมาก อืม ด้วยไหมเนาะ นี่ค่ะจะหาว่าไม่เชื่อนี่ อืม ก็เลยเอามาตำ สุดยอดมากเลย ก็เลยมาตำค่ะ ร่วงลงมาลูกนึง อร่อยมาก อืม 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 จะบอกว่า ลืมบอกลืมบอก ลืมบอกลืมบอก ปูด้วยอืม อืม อร่อยมาก อืม เป็นไหมเนาะอืม อืม อืมค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย อืม อืม กรอบมาก เส้นขนมจีนจ้า อืม ชวนกินชวนหิว ใส่ปูด้วยสิ จะเล่าให้ฟังค่ะ อืม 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 ชวนกินชวนหิว อืม อืม จะบอกว่าตำมะละกอไม่ตำแต่กินตำหมากต้องหรือตำกระท้อนตำกระท้อนค่ะตำกระท้อนใส่เส้น ขนมจีนหรือเส้นข้าวปุ้น โอ้ยสุดยอดสุดยอด อยาก อยากกินหลายค่ะมีใครอยากกินคลิปนี้นะคะ ก็เลยเอามาตำ สุดยอดมากเลย ก็เลยมาตำค่ะ ร่วงลงมาลูกนึง อืม อืม ใส่ปูด้วยใส่ปูด้วยไหมเนาะ นี่ค่ะจะหาว่าไม่เชื่อนี่ อืม